วัดได้ชื่อว่าเป็นสถานที่สร้างสุข หล่อล้อมขัดเกลาด้านคุณธรรม จริยธรรม รวมจิตใจของคนไทย สืบสานดำรงคงไว้ซึ่งประเพณี วัฒนธรรม ด้วยสติปัญญาในการดำรงชีวิต เป็นศูนย์กลางในการร่วมมือร่วมใจ พัฒนาชุมชนสร้างสังคมสันติสุข สามารถอยู่ร่วมกันภายใต้พหุวัฒนธรรม ทุกศาสนิก ชาวพุทธ มุสลิม คริสต์ และศาสนาอื่น ๆ ที่มีความหลากหลายทางศาสนา แต่สามารถเรียนรู้อยู่บนความแตกต่างทางสังคม และวัฒนธรรม พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน ภายใต้ระบอบประชาธิปไตย มีชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์เป็นศูนย์รวมใจ วัดนาทวี อำเภอนาทวี จังหวัดสงขลา คือวัดตัวอย่างในศตวรรษที่ 21 เป็นศูนย์กลางทางการศึกษาของชุมชน เสริมสร้างการเรียนรู้แบบมีส่วนร่วม ระหว่างวัดกับสังคม ทำให้เกิดวัฒนธรรมการเรียนรู้ตลอดชีวิต ที่สอดคล้องกับวิถีชีวิตของชุมชน โดยให้ความสำคัญกับการใช้ชุมชน เป็นฐานของการเรียนรู้ ฝึกให้คิดเป็น ทำเป็น เพื่อให้เกิดจิตสำนึกร่วมกันในการพัฒนาท้องถิ่นที่ยั่งยืน โดยมีพระครูสุวัฒนาภรณ์หรืออาจารย์พัฒน์อริโย รองเจ้าคณะจังหวัดสงขลา เป็นเจ้าอาวาสวัดนาทวีรูปปัจจุบัน
โครงการประชารัฐสร้างสุขถือว่า เป็นการตอบโจทย์วัดนาทวีหรือวัดที่มีโครงการ ประชารัฐสร้างสุขเพราะว่าเป็นองค์รวมในการช่วยเหลือวัด ให้กลายเป็นศูนย์ใจกลาง ของ5 ส.ซึ่งวัดนาทวีเองก็มีคณะกรรมการ แต่ละด้านที่จะช่วยเหลือส่งเสริมในการ พัฒนาวัดให้เกิดความสะอาดในเรื่องของกายภาพ และในวัดนาทวีของเราก็ มีหน่วยงานตั้งแต่เทศบาล ท่านนายอำเภอเจ้าหน้าที่ผู้นำท้องที่ท้องถิ่นได้เข้ามาช่วยเหลือ เพื่อให้วัดเป็นศูนย์ใจกลางของความสะอาดในทางด้านกายภาพและก็ความสะอาดในเรื่องทางใจในเรื่องของหลักธรรม ของญาติโยมพี่น้องที่ได้เข้ามาเยี่ยมเยียนขอเจริญพร
โครงการวัด ประชารัฐสร้างสุข มุ่งเน้นการอบรมให้ความรู้เรื่อง 5 ส หลักสัปปายะ 7 และความรับผิดชอบต่อสังคม การมีจิตอาสา รวมถึงการจัดการทรัพยากรวัฒนธรรมภายในวัด โดยมีการดำเนินการดังนี้ 1. การประชุมปรึกษาหารือ เพื่อตั้งคณะกรรมการดำเนินการโครงการวัดประชารัฐในระดับวัด 2. ประกาศนโยบายเพื่อแสดงให้เห็นถึงการเข้าร่วมโครงการ โดยทำป้ายประกาศให้สาธารณชนได้รับทราบ รวมทั้งมีการทำสื่อประชาสัมพันธ์โครงการ เพื่อแสดงถึงความตั้งใจในการพัฒนาวัดและชุมชน 3. จัดการอบรมให้ความรู้ตามหลัก 5 ส ตามแนวทางการดำเนินงานโครงการระดับวัด โดยมีผู้เข้ารับการอบรม ประกอบด้วยองค์กรภาคีเครือข่ายภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคประชาสังคม และภาคประชาชน 4. สำรวจพื้นที่ด้วยคณะกรรมการทั้งหมด และแบ่งพื้นที่รับผิดชอบ วิเคราะห์จุดเด่น จุดปรับปรุง 5. การจัดทำแผนการปรับปรุง 6. การทำความสะอาดครั้งใหญ่ของวัดและชุมชน Big Cleaning Day จำนวน 4 ครั้งต่อปี เพื่อสร้างความร่วมมือกับชุมชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และหน่วยงานจับคู่ 7. ตรวจประเมินพื้นที่และสรุปผลการปฏิบัติงาน วัดนาทวี อำเภอนาทวี จังหวัดสงขลา ได้ดำเนินกิจกรรมหลากหลายตามโมเดล ประชา รัฐ สร้างสุข ซึ่งสามารถสะท้อนให้เห็นความสำเร็จในการพัฒนาวัดที่สอดคล้องกับสังคมพหุวัฒนธรรม ท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงของโลกนิยม แต่ยังคงรักษาคุณค่าดังเดิมของสังคมไทยไว้ งานด้านพระศาสนาของเจ้าอาวาสวัดนาทวี การเข้ารับการศึกษาและขอเข้าสอบนักธรรมชั้นตรีโทเอก การเปิดการเรียนการสอนธรรมศึกษาในโรงเรียนระดับประถมศึกษาและมัธยมศึกษา งานด้านสาธารณสงเคราะห์ การช่วยเหลือและประสานงานให้กับประชาชนที่ประสบกับปัญหาในการดำรงชีวิต มูลนิธิอริโย เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบอุบัติเหตุ หรือผู้ป่วยฉุกเฉิน หรือเหตุการณ์ต่างๆ ที่ผู้ประสบเหตุไม่สามารถช่วยเหลือ หรือแก้ไขได้ในขณะเกิดเหตุ งานด้านเผยแผ่ กิจกรรมพลิกนาร้างเป็นนารัก คณะสงฆ์อำเภอนาทวี นำชาวไทยพุทธมุสลิม สร้างแหล่งการเรียนรู้ฟื้นฟูการทำนาข้าว กิจกรรมบวชป่าบ้านปลายรำ โครงการบรรพชาอุปสมบทพระภิกษุสามเณรภาคพรรษาประจำปี
ก็ได้จัดให้มีกิจกรรมอุปสมบทหมู่เฉลิมพระเกียรตินะครับ ขึ้นเป็นประจำทุกปีนะครับ โดยจะใช้สถานที่ณ วัดนาทวีแห่งนี้นะครับ โดยในปี 2564 ที่ผ่านมานะครับ ก็มีประชาชนในพื้นที่นะครับ รวมทั้งกำลังพลทหารข้าราชการในพื้นที่ให้ความสนใจนะครับ เข้าร่วมโครงการจำนวน 72 ท่านนะครับ ก็การมีพระสงฆ์ในพื้นที่นะครับ เป็นการจรรโลงพุทธศาสนา เป็นการส่งเสริมพุทธศาสนาให้ยั่งยืนคู่กับพี่น้องชาวไทยพุทธนะครับ
การวางระบบในการจัดการด้านภาพถ่ายดาวเทียม เพื่อใช้สำรวจพื้นที่และกำหนดเขตของแต่ละวัด
วัดนาทวีเป็นวัดที่ได้ดำเนินการ ตามโครงการ วัด ประชา รัฐ สร้างสุข ซึ่งได้ดำเนินการตามแนวทาง 5 ส.การที่วัดได้ดำเนินการตามแนวทาง 5 ส.นั้นมีผลทำให้ พี่น้องประชาชนทั้งไทยพุทธและมุสลิมได้เข้ามาในวัดเพื่อที่จะสะสางจิตใจ โดยเฉพาะเมื่อได้มา พูดคุยกับเจ้าวาดวัดนาทวีก็จะได้นำหลักคิดอะไรต่างๆทำให้จิตใจของเขาได้มีการสะสางให้มีการร่มเย็นยิ่งขึ้นและทำให้ความสุขเกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชนปัญหาความขัดแย้งความรุนแรงต่างๆของอำเภอนาทวีแทบไม่มีเลยนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลามีความไม่เข้าใจนี่นะครับไม่ว่าจะเรื่องของ ทั้งเรื่องของความมั่นคง ก็มาปรึกษาที่นี่ได้เพราะว่าเป็นสิ่งที่ เป็นศูนย์รวมของทั้งข้าราชการ ทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้าน ทั้งพี่น้องประชาชน ทั้งผู้นำศาสนา และบุคคลอื่นๆด้วย ส่วนใหญ่แล้วก็จะมาพบมาเจอและก็จะเข้ามาที่วัดนาทวีนี้บ่อยครั้ง ก็เป็นศูนย์รวมที่เราสามารถที่จะนำวัดนาทวีเป็นจุดที่จะสร้างความ เข้มแข็งความสุขให้พี่น้องประชาชนได้เป็นอย่างดีครับ
นาทวีเมืองมีเสน่ห์ ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น ไม่ว่าเรื่องด้านการเมือง ไม่ว่าเรื่องด้านสิ่งแวดล้อม นะครับเมื่อได้รับคำสอนจากพระอาจารย์พัฒอริโย นะครับสิ่งเหล่านี้ เกิดความสงบ สิ่งเหล่านี้เกิดความ เรียบง่ายอยู่กันแบบพี่แบบน้อง นะครับเพราะผมเชื่อมั่นเหลือเกินแม้แต่อำเภอนาทวี จะเป็นอำเภอที่ พื้นที่สีแดงในอดีต แต่ด้วยพลังด้วยจิตที่พระอาจารย์พัฒอริโยทุ่มเทให้กับพี่น้องชาวนาทวี ทำให้ เราทั้งหลายเกิดความรักความใคร่กันแม้แต่ต่างศาสนากัน นะครับ มานาทวีเมืองมีเสน่ห์นะครับ ชาวนาทวีขอต้อนรับพี่น้องสู่อำเภอนาทวีและ วัดนาทวีด้วยความจริงใจ
จากอดีตถึงปัจจุบัน ภาพความเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ และเสียงสะท้อนความสำเร็จที่เกิดขึ้นของวัดนาทวี อำเภอนาทวี จังหวัดสงขลา ย่อมแสดงให้เห็นว่า ศาสนาและวัฒนธรรม เป็นปัจจัยที่สำคัญที่สามารถเชื่อมโยงวิถีชีวิตของคนในชุมชน ให้มีความเป็นอยู่อย่างสมัครสมาน สามัคคี ผ่านกิจกรรมต่างๆ และช่วยหล่อหลอมกล่อมเกลาให้ทุกภาคส่วนในสังคมได้รับการพัฒนาอย่างยั่งยืน